ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆอายซ้ายเอือยิ่ง คู่คู่คุณเนาะค่ะเนาะเพื่อนไก่ เพื่อนไก่เพื่อนไกลเพื่อนในประเทศ เพื่อนต่างประเทศ โอ้มื้อนี้ ตัดกล้วยลงไว้แล้วได้อพี่น้องนี่กล้วยตัดลงแล้ว ตัดเมื่อกี้นี่นะจ๊ะ กล้วย นี่ต้นเพิ่นจ้ะต้นเพิ่นก็ ไม้ค้ำไว้อยู่จ้ะมันล่ม ล่มมันหัก หักหลายๆมือแล้วละจ้ะนี่ หักหลายๆมือแล้วหักบ่ได้อันนั้น ตัด ไม้ค้ำไว้อยู่นี่ลูกเพิ่นกำลังเกิดออกมานี่ ทั้งพุ่นก็เป็น เฮ็ดห่านไว้แนมเห็นพงพุ่มกับ ข้างบักบวบเนาะจ้ะเนาะ บักบวบ กำลังเป็นหน่วยเป็นดอกจ้ะ บัดนี้ก็สิได้ตัดต้นเพิ่นเด้อละจ้ะนี่ตัดต้นเอาไม้ออกก็สิได้ตัดต้นละจ้ะนี่ ตัดเอาต้นเพิ่นออก ให้ลูกเพิ่นอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาอีก มันจั่งสิ ต้นใหญ่มันจั่งสิให้หน่วย ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ กล้วย ต้นเพิ่น ช่วงมันแดดเดี๋ยวมันแดด มันอยากเหี่ยว ต้นมันเหี่ยวมันบ่อุดมสมบูรณ์ปานใด มันมาถืกฝนแหน่บาดมันก็เริ่มหน่วยมันสิแก่มันก็เลยหักพี่น้อง พอดีละ หน่วยมัน เอาไป โบมไปอันนี้ไว้เนาะจ้ะเนาะให้เพิ่นสุก กินสุกเพิ่น หอมหวานนี่พี่น้อง กล้วยน้ำว้าบ้านเฮา ก็ซื้อเขาก็แพงอยู่ดอกจ้ะเดี๋ยวนี้กล้วยกับหวีหนึ่งก็ สามสิบห้าบาทก็มีแล้วแต่หวีใหญ่หวีน้อย หวีใหญ่เขา ขายสี่สิบบาท ลางหวีลางเจ้าเพิ่นก็ขายยี่สิบห้าบาท คันกล้วยไข่เพิ่นขายยี่สิบห้าอยู่จ้ะ แต่กล้วยนี่กล้วยอันนี้เพิ่นก็ขาย เคยซื้อเพิ่นหวีสามสิบห้าบาทจ้ะ ก็ถือว่าแพงเติบอยู่ เพอมันก็เป็นของที่ปลูกได้ง่ายเนาะจ้ะเนาะมันก็ บ่มีก็ได้ซื้อเพิ่นคือว่านั่นล่ะ คุมื้อนี้ข้าวยากหมากแพงจ้ะสินค้า แพง เครื่องดื่มก็ขึ้นราคาเนาะจ้ะเนาะ แพงคุสิ่งคุอย่างล่ะพี่น้อง แพงไปแต่ปุ๋ยพู้นล่ะปุ๋ยก็ถูกสอบละสองพันพี่น้องเอ้ย สิได้กินข้าวนำเขาอยู่บ่คันแม่นเฮ็ด ซื้อมาใส่ข้าวก็สอบหนึ่งสองพัน ยูเรียนี่สองพัน กระต่าย พวกนี้สิสองพันกว่าบ่จักพี่น้องบ่ฮู้คือกัน กล้วยพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดข้าวต้มเนาะจ้ะเนาะข้าวต้มเฮ็ดข้าวต้มโคน ข้าวต้มโคนกับ ผู้ลางคนเพิ่นก็ใส่ในบักถั่วนำเนาะจ้ะเนาะหอมผู้ลางคนก็เพิ่นก็ใส่ถั่วลิสงแหน่ใส่กล้วยแหน่ผู้ลางคนเพิ่นก็ใส่ถั่วดำเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดข้าวต้มมันก็ ต้มบาน แต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ด หอม เป็นการเป็นงานเฮ็ดบุญ นำคน ญาติผู้เสียชีวิตเขาก็เฮ็ดข้าวต้มโคนเนาะจ้ะเนาะเขาก็สิซื้อกล้วยแบบนี้ล่ะมาเฮ็ดข้าวต้มโคน กล้วยน้ำว้าบ้านเฮา หน่วยแก่อยู่ดอกพี่น้อง เครือหนึ่ง ผู้ลางคนอุ้ยสิบหวีพุ่นเด้อพี่น้องนี่มันนี่ได้สี่ห้าหวีหนึ่ง อุ้ยสี่หวี สี่หวี ถือว่าปลูกบ่บ่บ่ได้ผลพอปานใดจ้ะนี่ มันบ่งาม ขอบคุณเด้อจ้าเด้อขอบคุณ เพื่อนๆ พี่น้องอ้ายชายเอื้อยหญิงคู่ผู้คน ที่เขามาให้กำลังแรงใจ ที่คอมเมนต์เข้ามาส่งกำลังใจให้เนาะจ้ะเนาะ โอ้ดีใจหลายจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ อากาศมันก็อยากร้อนแน่เนาะจ้ะเนาะ ไปไสมาไสพ่อแม่พี่น้องก็รักษาสุขภาพในเด้อจ้าเด้อ บางเทื่อก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหั้งบ่ตก ขอบคุณอีกครั้งจ้า เพื่อนๆทุกคน ถ้าตอบช้าก็อย่าว่าเด้อจ้าเด้อ ไปเล่นนำคูบ้านอยู่ดอก คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนคือเก่านั่นล่ะจ้า พ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนอยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าป่วยร่ำรวยกันทุกคนนะจ้าเด้อ พ้อกันใหม่จ้าบ๊ายบายค่ะ